มาดูเรื่องของระบบแรงงานกันบ้างค่ะหลังจากที่ไทยเราเองเจอกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะคะ แรงงานเนี่ยเขาก็เดินทางกลับประเทศเขาเพราะว่าเราเนี่ยก็มีการหยุดนิ่งของหลายๆกิจกรรมนะคะพอในช่วงของหน้าผลไม้หรือว่าฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้มีการนำเข้าแรงงานตามมาตรา 64 ค่ะผ่านทางด้านจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมค่ะที่มีการคัดกรองโควิดและกักตัว 10 วันถือว่าเป็นระบบที่ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแรงงานเหล่านี้เขาได้เริ่มทำงานตามมาตรการอย่างปลอดภัยโดยมีผู้ประกอบการค่ะเขาก็เล็งเห็นถึงขั้นตอนการนำเข้าว่าไม่ได้มีความยุ่งยากพร้อมที่จะนำเข้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกอย่างต่อเนื่อง ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายจ้างแรงงานในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวนะคะก็ยังคงทยอยเดินทางมาติดต่อขอนำเข้าแรงงานมาตรา 64 กันอย่างต่อเนื่องภายหลังจากที่เริ่มเปิดให้นำเข้ามาตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ซึ่งทางสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาได้นำเข้าแรงงานจำนวนทั้งสิ้น 2,100 คนสามารถที่จะผ่านการคัดกรองเป็นแรงงานสะอาดปลอดภัยจากโควิด -19 ได้ทั้งหมดและพร้อมเริ่มดำเนินการได้ทันทีภายหลังจากที่มีการคัดกรองและกักตัวพร้อมเข้าสู่สถานประกอบการซึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขณปัจจุบันที่มีการนำเข้าแรงงานเข้ามาส่วนการนำเข้าตามข้อตกลงนั้นนะคะก็อยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 คนทางด้านนายมงหนึ่งในแรงงานกัมพูชาชาวจังหวัดบันเตียเมียนเจยบอกว่าดีใจอย่างมากเลยนะคะที่ไทยเนี่ยเปิดนำเข้าแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม้ว่าจะรู้นะคะว่าไม่มีเงินมากพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาในทำงานในไทยแต่ว่าด้วยความอนุเคราะห์ของนายจ้างตนและก็ภรรยาก็สามารถที่จะข้ามแดนมาทำงานได้อย่างถูกต้องโดยงานที่ทำค่ะทีแรกก็ไม่ได้ถนัดนะคะแต่ก็สามารถที่จะฝึกฝนจนชำนาญคล่องแคล่วสามารถสร้างรายได้วันละประมาณ600 บาทภายหลังเริ่มงานมาก็ได้ประมาณ1 เดือนได้รับค่าจ้างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและยังสามารถนำเงินส่งกลับไปยังบ้านเกิดตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้ด้วย
ไปมาจากบ้านมี 1,000 ครับ แต่หมดถึงนี่ถ้าแกจ่ายให้1 เดือนกว่าแล้ว
เถ้าแก่จ่ายตังค์มายัง
จ่ายแล้วครับ
หักไปเยอะไหมคะ
ไม่ได้หักหรอกส่งไปให้ลูกไปให้แม่แล้ว
ส่งไปเยอะไหมคะ
ส่งได้ประมาณ 10,000 ครับ
ส่งไป
ในส่วนของผู้ประกอบการสายเก็บลำไยกันบ้างนะคะในพื้นที่ของตำบลสะตอนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่าหากว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีการเปิดให้มีการนำเข้าแรงงานตามมาตรา 64 ตนก็เตรียมที่ นำเข้าแรงงานเป็นการนำเข้ามาทางภาคอีสานของไทยเราเองเนี่ยแหละค่ะเป็นแรงงานภาคอีสานเพื่อมาเป็นสายเก็บลำไยในพื้นที่ก่อนซึ่งก็พอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนไปได้บ้างนะคะแต่อาจจะมีจุดอ่อนอยู่ที่เรื่องของระยะเวลาเพราะว่าแรงงานของคนไทยเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาที่เขาต้องกลับบ้านไปทำนาที่บ้านเกิด
เตรียมแผนไว้แล้วครับ เพราะว่า ต้องเอาไปทางอีสาน ต้องไปรับคนทางอีสานมาเก็บเหมือนกัน แรงงานก็มีครับแรงงานอีสานที่เขาเก็บลำไยเก็บผลไม้เนี่ย กัมพูชาเขาจะทำงาน ดีกว่าครับ ถ้าเป็นคนไทยก็เลือกงานไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ แรงงานเยอะฝั่งนู้นน่ะที่พร้อมจะมาทำงานน่ะ แต่เราต้องเสียตังค์เพื่อทำนำเข้ามานะครับแต่ถ้าเราโอกาสที่ว่าเขาจะรอเปิดด่านอย่างเงี้ย เราก็จะเสียโอกาสไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้
สำหรับแรงงานเก็บลำไยช่วงปลายฤดูกาลนี้นะคะก็ยังสามารถที่จะทำงานต่อเนื่องไปถึงฤดูผลไม้ชนิดอื่นๆค่ะทั้งสวนมังคุดทุเรียนและก็งานในสวนผลไม้นายจ้างเชื่อมั่นค่ะว่าขั้นตอนของการนำเข้าแรงงานนั้นไม่ยุ่งยากล่าสุดก็เตรียมนำเข้าแรงงานเข้ามาเพิ่มอีกแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเป็นรายหัวอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทแต่ก็เชื่อว่ามีความคุ้มค่าและได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย โอกาสนี้ค่ะที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จะเปิดข้ามแดนแบบเช้าไปเย็นกลับที่นายจ้างจะได้แรงงานมากเพียงพอและเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงอาจจะเป็นไปได้ยากในสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่แบบนี้นะคะการนำเข้าแรงงานตามมาตรา 64 นับว่าเป็นกระบวนการที่เกิดประโยชน์ทันกับช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่สำคัญมั่นใจว่าจะได้แรงงานที่ปลอดจากโควิด -19 ด้านนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีกล่าวว่า 8 จังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนประกอบไปด้วยจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ สระแก้ว ตราด เชียงราย ตาก กาญจนบุรี และระนอง ที่สบคได้เตรียมเปิดนำเข้าแรงงานต่างด้าวตามมาตรา 64 ทำงานไปกลับหรือว่าตามฤดูกาลในพื้นที่ หลังจากที่พบนะคะว่าในจ้างในพื้นที่นั้นต้องการแรงงานเข้ามาทำงานกว่า 30,000 คนเขาได้เข้ามาศึกษาดูงานใช้หลักการของจันทบุรีนั่นแหละค่ะมาเป็นต้นแบบของการนำเข้าแรงงานตามมาตรา 64 ตั้งแต่กระบวนการเริ่มพูดคุยกันในจังหวัดว่ามีความต้องการแรงงานจนไปถึงพูดคุยกันในระดับประเทศเพื่อนบ้านนะคะว่าต้องการที่จะนำแรงงานมาจำนวนเท่าไหร่เพื่อที่จะประสานการนำเข้าแรงงานเดินหน้าเศรษฐกิจในพื้นที่
ในเชิงระบบของการบริหารการจัดการ การป้องกันการกักตัวและการประสานงานระหว่างกัมพูชาระหว่างชายแดน แล้วก็ระหว่างฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายอำเภอ ฝ่ายสาธารณสุข ฝ่ายตม.ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นรูปแบบสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ และแรงงานที่นำมาใช้เนี่ยเป็นแรงงานสะอาดที่เราสามารถดำเนินการ แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เลย อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดความคล่องตัว อีกส่วนหนึ่งก็คือ เราก็บอกว่าเรายินดีให้ในรูปแบบของการให้มาดูงานที่ด้านหน้าด่าน เพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ ต้องนำไปปฏิบัติ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่จังหวัดจันทบุรีทำเนี่ยเขาดูต้นแบบมาโดยตลอดว่าไม่มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งกัมพูชา ถ้าวันนี้เราไม่มีแรงงานเนี่ยเราจบเลยนะครับ เพราะว่าแรงงานเป็นส่วนที่มาสร้างเศรษฐกิจ เพราะนั้นเราต้อง นำแรงงานเข้ามา แต่เราต้องมีกลไกในการนำเข้ามาด้วยเรื่องของแรงงานสะอาด อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องการเปิดหน้าด่านแล้วให้แรงงานเข้ามาอย่างถูกต้องเนี่ยเขาพึงพอใจมาก เพราะว่าถ้าเขาเข้าออกทางช่องธรรมชาติเนี่ยเขาก็เสียค่าการลักลอบเข้ามาสู่หมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาท แต่เขาเข้ามาเนี่ยผ่านกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยกักตัวเรียบร้อยเนี่ยเขาเสียไม่กี่พันบาทเอง แล้วถึงเวลาเขาได้ใบถูกต้องแล้วก็ไปดำเนินการอยู่ในเมืองไทย
จันทบุรีนะคะก็นับว่าประสบความสำเร็จเรื่องของการนำเข้าแรงงานสะอาดตามมาตรา 64 ที่ยื่นขอรัฐบาลไป เห็นได้จากความคล่องตัวของการทำงานด้านเศรษฐกิจในพื้นที่นายจ้างมีแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยไม่เกิดผลกระทบต่อความเสียหายของผลผลิต สามารถที่จะส่งออกได้ตามกลไกการตลาด เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนด้านเศรษฐกิจแบบครบทุกมิติ นอกจากนี้ค่ะการนำเข้าแรงงานอย่างเป็นระบบและถูกต้องตามมาตรา 64 นะคะก็ยังสามารถที่จะช่วยลดและก็แก้ปัญหาการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหยุดยั้งขบวนการลักลอบการนำเข้าแรงงานที่แรงงานต่างด้าวจะต้องเสียค่านำพาไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นบาทต่อคนให้กับขบวนการกลุ่มนี้แต่ก็คาดหวังนะคะว่าหากว่ารัฐบาลจะเร่งประกาศให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็เปิดประเทศให้เศรษฐกิจนั้นเดินหน้าก็จะเกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น